เมื่อนั้นพระโฉมยงทรงโศกเศร้าหมอง ยิ่งคิดพิสมัยใจปอง พระนิ่งนึกตึกตรองไปมา อันละเด่นบุษบาตุนาหงัน ตามวงอสัญแดหวา แต่มิได้มีใจเจตนา เหมือนระเด่นจินตลายุพาพาน ชรอยวาสนาได้สร้างไว้ เผอิญให้จงรักสมัครสมาน จะว่าไปก็ในวงวานเยาวมานก็มิใช่หาไหนมา มาดแม้นสองกษัตริย์จะขัดเคือง มิให้กูอยู่เมืองหมันหยา ก็จะพาดวงใจคายคา ไปมางุมมางาหราสำราญ แต่บรรทมนิ่งนึกตึกไกล จนอุทัยรุ่งแจ้งแสงฉาน เสด็จจากแท่นลัดชัชวาล มาสสงชลธารทันใด ลูบไล้สุคนธาอาองค์ บรรจงทรงเครื่องประทานใหม่ แล้วทรงอาชาคาไค เสนาในตามเสด็จจอลี คั้นถึงลงจากอัสดร บทจรเข้าในปราสาทสี บังคมสองประมันทันที พางดูเทวีไม่วางตา